แม่มันบ่ให้ลูกมันกินเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาต้อนรับสมาชิกใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มันออกคืนนี้น้อง
เออ
มัน
งัวลักออกมื้อคืนนี่ค่ะ กินน้องเจ้าของเบิด คนบ่ทันซ้ำ คาแต่นอนฝนตกพร้อม
ฝนก็ตกแฮง
โชคดีอยู่ค่ะ ได้ตัวแม่ หมานหมานหมาน ต้อนรับสมาชิกใหม่เด้อค่ะ ไสล่ะพ่อลูกมัน
พู้น นอนอยู่
คืออยู่ไกลแท้น้อลูกน้อ
พู้น ลูกมัน
เด้อค่ะ
เลย
อันนี้แม่ค่ะ แม่
นั่นน่ะ แม่บัวลองออกไปทางสวนเลย
อันนี้แม่มันตัวบักใหญ่ เบิ่งนมเนี่ย นมเบ่งนมไข่ อยู่ไสน้อลูกเจ้าน้อ ค่ะพี่น้อง ลูกเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นลูกมันบ่ ได้ตัวแม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคๆ หมานๆ เด้อ ตื่นเช้ามาก็โชคหมาน ได้สัตว์สี่ขาเข้ามาในบ้านอีกตัวหนึ่ง ร่ำๆ รวยๆ เด้อ <laughs> สมาชิกเพิ่มมาอีกค่ะ จากสามเป็นสี่บาดนี้ ฝนก็ตกเบิดคืนเด้พี่น้อง เมื่อคืนตกแฮงแฮง งัวก็มาลักออกลูก ไคตัวเนาะ ยังปลอดภัยอยู่เนาะ ลูกมันเนาะ แต่ว่าน้องงัวน่ะ แม่มันกินเบิดล่ะค่ะพี่น้อง บ่ทันมันซ้ำ คาแต่นอน ฝนตกดีหลายเนาะ
อุ้ย พี่บัว เกือบเหยียบลูกมัน
นอนขดจ่องง่องอยู่พี่น้องอะ <laughs> อ้าว ปอปั้น ปอปั้น ปอปั้นอยากเล่นกล้องบ่อะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆ สวัสดีครับ เออ คุณแม่เอิ้น แม่เอิ้นลุกมากินนม บ่ยอมลุก งัวออกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันมีแต่นอน
บอกพี่น้องแน่ ตั้งชื่อใส่ อีสายฝน
เออ ชื่อหยังก็หันหน้ามาดู
ชื่อสายฝน
เออ พ่อบอกว่าชื่อสายฝนพี่น้อง
ชื่อสายฝน
น้องสายฝน
พ่อชื่อนี่
ชื่ออะไรสัก
เอาน้องน้ำหนาวคือเก่า
โอ้ย ไอเอื้อมักชื่อน้ำหนาว มักชื่อน้องน้ำหนาว
มันตก
คุณแม่เพิ่น
มันสี
ลักออกลูกอยู่ผู้เดียว ไคตัวยังปลอดภัยอยู่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะเด้อ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากเทคแคร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ